โอเค เดี๋ยวเทียบ feeling ของ สอง คู่นี้นะครับ ระหว่าง Mach X กับ Mach ไฟว์ เผื่อที่ใครอยากจะรู้ว่ามันต่างกันยังไงบ้างนะครับ อตอนนี้ผมใส่ Mach X อยู่ที่เท้าซ้าย แล้วก็ใส่ Mach ไฟว์ อยู่ที่เท้าขวา เรื่องการสวมใส่ทั้งคู่เนี่ยถือว่าใส่สบายนะครับ ผมมัดเชือกถึง runner loop เลย แล้วก็ใส่ตรงไซส์ สิบ ยู เอส เท่ากันทั้งคู่ ใส่สบายหน้าเท้าขยับได้นิดหน่อยแต่ไม่ได้กว้างมากนะครับ อุ้งเท้ายืนได้เต็มๆไม่มีตก ส้นเท้ากระชับแน่นไม่หลุด ทุกอย่างลงตัวหมดนะครับสำหรับ สอง คู่นี้ ต่อมามาส่วนของ midsole บ้างนะครับ พื้นชั้นกลางของทั้งสองฝั่งนะครับ feeling จะเป็นยังไงบ้าง เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว ระหว่าง Mach ไฟว์ ที่มี Profile Plus ที่ปรับจูนมาใหม่นะครับ ส่วนของ Mach X เนี่ยก็จะเป็น Profile X โฟมที่มีความนุ่ม แล้วก็มีพื้นชั้นล่างสุดเนี่ยเป็นตัวโฟม อี วี เอ และก็จะมี P-back plate อยู่ตรงกลางสอดไส้ด้วย Feeling ต่างกันค่อนข้างชัดเลยทีเดียวนะครับ ความรู้สึกคือตัวของ Mach ไฟว์ เนี่ยจะนุ่มไปทั้งรองเท้าแบบสัมผัสได้อย่างชัด แต่ตัว Mach X เนี่ยครับเพื่อนๆมันจะมีความนุ่มอยู่ตรงกลาง มันจะรู้สึกได้ชัดเลยว่าจะนุ่มอยู่ตรงกลาง แต่ความมั่นคงด้านล่างเนี่ยมันจะเยอะกว่า คือถ้าเราเปรียบเทียบกันระหว่างสองคู่เนี่ยนะครับ คู่หนึ่งเหมือนจะนุ่มลงไปทั้งผืน เหยียบลงไปแล้วคือนุ่มนุ่มทุกส่วนทุกจุด แต่ของ Mach X เนี่ยจะนุ่มน้อยกว่า และรู้สึกมั่นคงกว่านะครับ อันนี้คือเปรียบเทียบในจังหวะที่เราเดินนะ เดินแบบนี้เป็นยังไงนะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูจังหวะการวิ่ง jog ๆกันเบาๆนิดนึงแล้วกันนะครับ ground contact ของ Mach ไฟว์ เยอะกว่าครับ เยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็การตอบสนองก็ผมว่า Mach X ดีกว่า วิ่งลงไปแล้วการตอบสนองมันสะท้อนกลับเยอะกว่านะครับ นะนี่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสองคู่นี้ เสริมเล็กน้อยครับเพื่อนๆครับ เอาความเรื่องความนุ่มของโฟมนะ อีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกคือ คือตัวของ Mach X เนี่ยมัน firm กว่า มั่นคงกว่า firm กว่า แล้วมันก็จะมีผลในการที่เราซ้อมวิ่งด้วย ถ้าเพื่อนๆซ้อมวิ่งที่เป็น interval training พวกนี้ จังหวะที่เรากดเท้ากระทืบเท้าลงไปบนพื้นแล้วเพื่อผลักตัวไปข้างหน้าเนี่ยครับ ถ้าโฟมมันนุ่มมากไปเนี่ย มันก็อาจจะดูดแรงเราไปบ้างนะ อย่างเช่นคู่ Mach ไฟว์ เนี่ยมันนุ่มกว่า มันก็จะดูดแรง แต่ถ้าเป็น Mach X เนี่ยมัน firm ขึ้นมานิดนึง เราก็จะสูญเสียแรงน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้น Mach X ก็อาจจะเหมาะกับคนที่ซ้อมทำความเร็ว interval ลากไปเรื่อยๆ interval เนี่ยผมว่าสนุกแล้วก็ลากไป race day ได้ ส่วน Mach ไฟว์ เนี่ยก็คือเริ่มต้นนะครับ interval ก็ได้ แต่ว่ามันอาจจะโดนดูดแรงนิดหน่อยนะ อันนี้แหละก็จะจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ต่างกันนะครับ ระหว่างสองคู่นี้ระหว่าง Mach ไฟว์ กับ Mach X ครับ ทั้งสองคู่นี้น้ำหนักก็ต่างกัน Mach ไฟว์ เนี่ยก็ สองร้อยยี่สิบเก้า กรัมในขนาด สิบ ยู เอส ส่วน Mach X ก็อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า กรัม ราคาก็ต่างกันเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆ Mach ไฟว์ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ Mach X ก็ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ต่างกันอยู่ประมาณเกือบเกือบ พันสี่ พันสี่ ที่ได้ที่เทียบกันมาแล้วก็คือเพื่อนๆจะได้ โฟมตัวใหม่ที่อยู่เป็นพื้นชั้นกลางนะครับ ของ Mach X มี P-back plate เพิ่มขึ้นมานะแล้วก็ความทนทานผมว่าเยอะกว่า เพราะว่าตัวของ outsole เนี่ย ถ้าเห็นได้ชัดเลยก็คือของ Mach X เนี่ย มีพื้นยางอะไรที่มันเสริมเติมเข้ามาให้ด้วย ส่วนของ Mach ไฟว์เนี่ยมันไม่มีนะ มันเป็นพื้น อี วี เอ ที่แบบทำเป็น outsole มาเลย คือ midsole กับ outsole มันทำเป็นชิ้นเดียวกันอะพื้นตัวเดียวกัน ก็น่าจะทนทานมากกว่านะครับ โดยสรุประหว่าง สอง คู่นี้ระหว่าง Mach X กับ Mach ไฟว์นะครับ ทั้ง สอง คู่นี้ถูกวางตำแหน่งว่าเป็นรองเท้าซ้อมทำความเร็วเหมือนกันทั้งคู่ เพียงแต่ว่าด้วยราคา ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ เนี่ย Mach ไฟว์มันเป็นตัวเริ่มต้นที่เข้าถึงได้ง่ายกว่า ในขณะที่ Mach X คือคนที่อยากจะได้รองเท้าซ้อมทำความเร็วที่มันสามารถไปแข่งได้ด้วยเนี่ย อยู่ที่ประมาณ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ต่างกันนิดเดียวนะ ก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับว่าถ้างบถึงผมก็แนะนำว่าไป Mach X ไปเลยก็จบนะ ทนทานกว่า ตอบสนองดีกว่า ซ้อมได้หลากหลายกว่า และไปแข่งได้ด้วย ส่วนของ Mach ไฟว์เนี่ยก็อาจจะเริ่มต้นนะ เริ่มต้นซ้อม เริ่มต้นวิ่งแบบซิ่งๆนิดนึงก็เอามา Mach ไฟว์ราคายังไม่แรงมาก มาทดมาทดลองดูก่อน ว่าเราจะชอบแบบนี้ไหมชอบสไตล์แบบนี้ไหมนะครับ แต่น้ำหนักทั้งคู่เนี่ยก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยทีเดียว ตัว Mach ไฟว์เบากว่าด้วยนะ สองร้อยยี่สิบเก้า กรัมเองนะครับอ่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นไงกับ สอง คู่นี้บ้าง ใครใส่ Mach X คอมเมนต์กันบอกกันหน่อยนะครับ ส่วนใครที่ใส่ Mach ไฟว์ชอบไม่ชอบยังไง คอมเมนต์บอกกันด้วยละกันนะครับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ